กุมารีภูตวรรค สิกขาบทที่สิบเอ็ด เรื่อง ภิกษุณีถุลลนันทา โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีถุลลนันทา นิมนต์พระเถระทั้งหลายมาประชุมกัน ด้วยกล่าวว่า ดิฉันจักบวชสิกขมานา ครั้นเห็นอาหารของเคี้ยวของฉันมากมาย จึงส่งพระเถระทั้งหลายกลับด้วยกล่าวว่า ดิฉันจักยังไม่บวชสิกขมานาก่อน แล้วนิมนต์พระเทวทัต พระโกกาลิกะ พระกตะโมรกะติสกะ และพระสมุททัตถะ ผู้โอรสของพระนางจันทเทวี มาประชุมกันบวชสิกขมานา บรรดาภิกษุณีที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนแม่เจ้าถุลลนันทา จึงได้บวชสิกขมานาด้วยให้ฉันทะค้างเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีถุลลนันทาบวชสิกขมานาด้วยให้ฉันทะค้าง จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีถุลลนันทาจึงได้บวชสิกขมานาด้วยให้ฉันทะค้างเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณียังสิกขามานาให้บวชด้วยให้ฉันทะค้างเป็นปาจิตตีย์ เรื่อง ภิกษุณีถุลลนันทา จบ สิกขาบทวิภังค์ บทว่าด้วยให้ฉันทะค้าง คือเมื่อที่ประชุมเลิกไปแล้ว อนาปฏิวาร ให้อุปสมบทในเมื่อที่ประชุมยังไม่เลิก หนึ่ง วิกลจริต หนึ่ง อาทิกัมมิกา หนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล กุมารีภูตวรรค สิกขาบทที่สิบเอ็ด จบ กุมารีภูตวรรค สิกขาบทที่สิบสอง เรื่อง ภิกษุณีหลายรูป โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีทั้งหลายบวชสิกขมานาทุกปี ที่สำนักอาศัยไม่เพียงพอ คนทั้งหลายจึงเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้บวชสิกขมานาทุกปีเล่า ที่สำนักอาศัยจึงไม่เพียงพอกัน ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้นเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้บวชสิกขมานาทุกปีเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกภิกษุณีบวชสิกขมานาทุกปี จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนพวกภิกษุณีจึงได้บวชสิกขมานาทุกปีเล่า การกระทำของพวกนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดยังสิกขมานาให้บวชทุกๆฝน เป็นปาจิตตีย์ เรื่อง ภิกษุณีหลายรูป จบ อนาปฏิวาร ให้อุปสมบทเว้นระยะหนึ่งปี หนึ่ง วิกลจริต หนึ่ง อาทิกัมมิกา หนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล กุมารีภูตวรรค สิกขาบทที่สิบสอง จบ กุมารีภูตวรรค สิกขาบทที่สิบสาม เรื่อง ภิกษุณีหลายรูป โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีทั้งหลายบวชสิกขมานาสองรูปต่อหนึ่งปี ที่สำนักอาศัยก็ไม่พอดังเดิม คนทั้งหลายจึงเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาเหมือนอย่างนั้นว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้บวชสิกขมานาสองรูปต่อหนึ่งปีเล่า ที่อาศัยจึงไม่พอดังเดิม ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้น เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้บวชสิกขมานาสองรูปต่อหนึ่งปีเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกภิกษุณีบวชสิกขมานาสองรูปต่อหนึ่งปี จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้บวชสิกขมานาสองรูปต่อหนึ่งปีเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใด ฝนหนึ่งยังสิกขมานาสองรูปให้บวช เป็นปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุณีหลายรูป จบ อนาปฏิวาร เว้นระยะปีหนึ่ง บวชสิกขมานารูปเดียว หนึ่ง วิกลจริต หนึ่ง อาทิกามิกา หนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล กุมารีภูตวรรค สิกขาบทที่สิบสาม จบ กุมารีภูตวรรคที่แปด จบ ปาจิตตีย์ ฉัตตุปาหนวรรคที่เก้า ฉัตตุปาหนวรรค สิกขาบทที่หนึ่ง เรื่อง ภิกษุณีฉัพพคี โดยสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุณีฉัพพคีกั้นร่มและสวมรองเท้า คนทั้งหลายพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ใช้ร่มและรองเท้า เหมือนพวกสตรีคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้นเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาอยู่ บรรดาภิกษุณีที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีฉัพพคีจึงได้ใช้ร่มและรองเท้าเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีฉัพพคีใช้ร่มและรองเท้า จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีฉัพพคีจึงได้ใช้ร่มและรองเท้าเล่า การกระทำของพวกนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล ภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุณีใดใช้ร่มและรองเท้าเป็นปาจิตตีย์ ก็แลสิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุณีทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่องภิกษุณีฉัพพคี จบ เรื่องภิกษุณีอาพาธ ต่อจากสมัยนั้นแล ภิกษุณีรูปหนึ่งอาพาธ นางเว้นร่มและรองเท้าแล้วไม่สบาย ภิกษุณีทั้งหลายได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตร่มและรองเท้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตร่มและรองเท้าแก่ภิกษุณีผู้อาพาธ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แล ภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดมิใช่ผู้อาพาธใช้ร่มและรองเท้าเป็นปาจิตตีย์ เรื่อง ภิกษุณีอาพาธจบ อนาปฏิวาร อาพาธหนึ่ง ใช้ร่มอยู่ในอารามในอุปจารแห่งอารามหนึ่ง มีเหตุจำเป็นหนึ่ง วิกลจริตหนึ่ง อาทิกรรมิกาหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล ฉัตตุปาหนวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง จบ อรรถกถา ฉัตตวรรคที่เก้า อรรถกถาฉัตตวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง วินิจฉัยในสิกขาบทที่หนึ่งแห่งฉัตตวรรค พึงทราบดังนี้ ข้อว่าในการเดินทางภิกษุณีกั้นร่มและสวมรองเท้า แม้ตลอดวันโดยประโยคเดียวเท่านั้นก็เป็นอาบัติเพียงตัวเดียว ถ้าไปถึงที่มีเปลือกตมเป็นต้น ถอดรองเท้าแล้ว กั้นแต่ร่มอย่างเดียวเดินไปเป็นทุกกฎ ถ้าแม้ว่าเห็นกอไม้เป็นต้นหุบร่มเสียแล้วสวมแต่รองเท้าเดินไป ก็เป็นทุกกฎเหมือนกัน ถ้าหุบร่มแล้วก็ดีถอดรองเท้าแล้วก็ดี กลับกั้นร่มและสวมรองเท้าอีกเป็นปาจิตตีย์ พึงทราบอาบัติมากตัวด้วยการนับประโยคอย่างนี้ คำที่เหลือตื้นทั้งนั้น อรรถกถาฉัตตวรรค สิกขาบทที่หนึ่งจบ ฉัตตุปาหนวรรค สิกขาบทที่สอง เรื่อง ภิกษุณีฉัพพคี โดยสมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีฉัพพคีไปโดยยาน คนทั้งหลายพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ไปโดยยาน เหมือนสตรีคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้น เพ่งโทษ ติเตียน โพนทะนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพนทะนาว่า ไฉนภิกษุณีฉัพพัคคีย์จึงได้ไปโดยยานเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกภิกษุณีฉัพพัคคีย์ไปโดยยานจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนเหล่าฉัพพัคคีย์จึงได้ไปโดยยานเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลายจงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดไปโดยยานเป็นปาจิตตีย์ ก็แลสิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุณีทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่องภิกษุณีฉัพพัคคีย์จบ เรื่องภิกษุณีอาพาธ ต่อจากสมัยนั้นแล ภิกษุณีรูปหนึ่งอาพาธไม่สามารถจะเดินไปด้วยเท้าได้ ภิกษุณีทั้งหลายได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตยาน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตยานแก่ภิกษุณีผู้อาพาธ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลาย จงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดมิใช่ผู้อาพาธไปโดยยานเป็นปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุณีอาพาธจบ สิกขาบทวิภังค์ที่ชื่อว่ายานได้แก่ วอ รถ เกวียน คานหาม แคร่ เก้าอี้ อนาปัตติวาร อาพาธหนึ่ง มีเหตุจำเป็นหนึ่ง วิกลจริตหนึ่ง อาทิกมิกาหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล ฉัตตุปาหนวรรค สิกขาบทที่สอง จบ ฉัตตุปาหนวรรค สิกขาบทที่สาม เรื่องภิกษุณีรูปหนึ่ง โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีรูปหนึ่ง เป็นกุลุปิกาของสตรีคนหนึ่ง ซึ่งสตรีนั้นได้กล่าวขอร้องภิกษุณีรูปนั้นว่า ข้าแต่แม่เจ้า ขอท่านได้โปรดนำเครื่องประดับเอวนี้ไปให้แก่หญิงชื่อโน้น ภิกษุณีนั้นจึงคิดว่า ถ้าเราจะนำไปด้วยบาตร เสียงจากเสียงดังจักมีแก่เรา แล้วได้สวมไป เมื่อด้ายขาด เครื่องประดับเอวตกเรี่ยรายลงบนถนน คนทั้งหลายพากันเพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีทั้งหลายจึงได้ใช้เครื่องประดับเอว เหมือนสตรีคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเล่า ภิกษุณีทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้น เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนภิกษุณีจึงได้ใช้เครื่องประดับเอวเล่า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุณีใช้เครื่องประดับเอว จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน และบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีจึงได้ใช้เครื่องประดับเอวเล่า การกระทำของนางนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลาย จงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุณีใดใช้เครื่องประดับเอว เป็นปาจิตตีย์ เรื่อง ภิกษุณีรูปหนึ่ง จบ อนาปัตติวาร ใช้ด้ายรัดเอวเพราะเหตุอาพาธ หนึ่ง วิกลจริต หนึ่ง อาทิกัมมิกา หนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล ฉัตตุปาหนวรรค สิกขาบทที่สาม